หลวงปู่ดูสอนเวลาทำบุญควรอธิษฐานอย่างไรให้ได้ผลครอบคลุมทั่วถึงทุกประการ คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักจะอธิษฐานว่าขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ที่จริงแล้วมีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่า หลวงปู่ดูพรหมปัญโญเคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะ ปัจจโยโหตุ เพราะคำว่าความดีนั้นรวมครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรัก และเมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึงตัดสิ่งไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย